สวัสดีค่ะเพื่อนๆดูสิคะวันนี้ยายศิริพรเซอร์ไพรส์อะไรดูสิคะ ต้นกระถินยายศิริพรที่อยู่ริมหน้าต่างนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีเหตุการณ์ลมแรงนะคะเพื่อนๆดูสิคะวันนี้ที่ฝรั่งเศสลมแรงมากนะคะ พัดเอาต้นกระถินยายศิริพรหล่นลงมาจากหน้าต่างดีนะไม่ฟาดหัวคนอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ว่าจะเอาเขาไปลงดินนะคะเพื่อนๆมันยังคง ไม่ถึงเวลาเนาะคิดว่ามันคงไม่ถึงเวลาแต่วันนี้มันมาถึงเวลาที่จะลงดินแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เขากระโดดลงมาจากหน้าต่างนะคะดูสิคะ <laughs> ดีนะไม่ถูกหัวคนข้างล่างนะคะเพื่อนๆจ๋า ดีนะที่กลับมาบ้านถึงนะคะกำลังหล่นคนทำความสะอาดกำลังจะมาเก็บด้วยซ้ำนะคะเกือบเขาเอาไปกินไม่รู้เรื่องนะคะยายศิริพรไปซื้อของกลับมา เห็นนอนเอ็ดเลดอยู่พื้นข้างล่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นกระถินยายศิริพรอยากลงดินนะคะเพื่อนๆดูสิคะ จะเอาไปปลูกที่ไหนดีเอ่ย <laughs> เพื่อนๆจ๋ามาช่วยยายศิริพรหน่อย <laughs> เพื่อนๆจ๋า มาช่วยยายศิริพรหน่อยว่าจะเอากระถินไปปลูกที่ไหนดีเพื่อนๆจ๋า ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงดู ยอดงามๆเลยค่ะ ไปซื้อของกลับมาเพื่อนๆมื้อนี้มีลมนะคะ มีลม จังใดค่อยว่ากลับมา หล่นอยู่หน้าบ้านแม่เพื่อนๆ เกือบคนสวนเอาไปกินก่อน <laughs> แต่ละตนว่าอยากปลูกผักบ่มีหม่องปลูกเพื่อนๆเอ้ยเงือดหลายดู มันคงสิถึงเวลาเขาแล้วแหละเนาะเพื่อนๆมึงเนี่ย กฐินยายศิริพรอยู่ริมหน้าต่างโลเอ็ดเลียดอยู่นะคะนะเอ็ดเลียดอยู่ พุดภู ไปปลูกใส่ดีเนี่ยมึงเนี่ยยอดงามงามเด้เพื่อนๆมึงเนี่ยว่ะ มึงเนี่ยจ้ะ พุดภูอยากได้ไปปลูกบ่ค่ะเพื่อนๆอยากได้บ่ อยู่ในบ้านก็เต็มอยู่เบื้องต้นงามงามเด้เบิ่ง หากมันเพื่อนๆนี่กระปุ หากยางงามเลยค่ะ ต้นนี้3 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ3 ปีแล้วนะคะไม่มีที่จะปลูกนะคะ มาเอาไปปลูกเนี่ย <laughs> ฝนตกเสียไปปลูกในป่าใส่เนี่ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยยอดงามๆเลยจ้ะ เพื่อนๆ มาช่วยยายศิริพรหน่อยได้ไหม เอาไปปลูกที่ไหนดีกิ่งก็หักได้เพื่อนๆเบิ่งเนี่ยกิ่งหักไปกิ่งนึงแล้วค่ะ หล่นลงมาจากหน้าต่าง ดีนะกลับมาทันขนาดเป็นคนสวนทำความสะอาดเอาไปทิ้งเสยนะคะเพื่อนๆทิ้งเสย ได้ต้นบ่มึงเนี่ย ต้นงามกระโดด3 ปีที่อยู่กับฉันมานะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทิ้งกันไปวันนี้นะคะเพื่อนๆ อีหยังก็บ่คาดฝันเนาะค่ะเนาะ มีเกิดได้ก็ต้องมีไปได้เนาะค่ะเนาะ มึงเนี่ย ยอดงามๆเนี่ย หล่นปึกลงมาได้บุ ดีคนข้างบ้านบ่เปิดหน้าต่าง คันแม่นถืกหัวเขาแตก ยายศิริพรมีความผิดอีก <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเพื่อนๆ ยายศิริพรสิให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ มาฝากให้เบิ่งว่าต้นกฐินยายศิริพรอยากลงดินนะคะ ก็จะช่วยเขาไปลงนะคะ ไม่รู้จะไปลงที่ไหน มาพาไปเนี่ยเพื่อนๆ เอาไปลงที่ไหนเอ่ย ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ น่าต้นยายศิริพรบ่ สิให้นำต้นกฐินแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เงือด เงือดหลายเพื่อนๆ เอ้ย ชีวิตยายศิริพรคือยากแท้ ยากนำต้นผักกฐิน บ่มีหม่องปลูก อยากปลูกหยังก็บ่มีหม่องปลูกนำเขา ย้อนบ่มีสถานที่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไป ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายศิริพรอยู่ฝรั่งเศส คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ นี่ละชีวิตบ้านๆ ของยายศิริพร ใต้ต้นว่าไปซื้อของกลับมาก็มานั่งเฝ้าต้นกฐิน บัดนี้สิไปลงดินนี่ไปไสบุ เอา โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ จัดการเรื่องกฐินก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ ยายศิริพรหาบ้านให้น้องกฐินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ นางได้ลงดินอย่างสมใจแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาโทรศัพท์หาบ้านเพื่อนฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ ได้ลงดินสมใจแล้วนะคะ ขอให้นางอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ผลิตผลออกมาให้ได้รับประทานนะคะ กฐินเอ๋ย ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ให้ลงดินนะคะ ขอบคุณค่ะ